สวัสดีครับ ผมฟิกนะครับ ฟิกจากช่องหาตังค์ปลดหนี้ช่วยเมียครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้ เราจะมาเปิด pack guild กันนะครับผม ผมได้ตัว Merit เนี่ยอ่า Merit เนี่ย ได้จำนวนที่สามารถเปิด pack guild ได้แล้วครับผม ซึ่งตัวการ์ด pack guild เนี่ยก็จะต้องใช้เหรียญพิเศษนะครับ เหรียญ Merit เนี่ยฮะ เป็นสัญลักษณ์ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใช้ สองพัน นะครับ ใช้ สองพัน Merit นะครับ แล้วก็ไปซื้อใน shop ได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงตรงที่ว่า building ของกิลเรานะครับ จะต้อง เป็นเลเวลสองก่อนนะฮะเนี่ยต้องเป็นเลเวลสองก่อน ถึงจะสามารถซื้อได้นะครับผม ถึงจะมีตัวนี้นี่ตัว Gladius Case เนี่ยอันนี้เพื่อที่จะไปเปิดมานะ แล้วก็มันจะเหมือนเปิดแพ็ค แพ็คเก่าๆ แพ็คปกตินี่แหละครับ ก็คือเปิดมาแพ็คก็มีการ์ดอยู่ในนั้นการันตี rare หนึ่งใบนะครับ อันนี้พอดีกิลผมเป็นเลเวลสองแล้ว นะครับผมจริงๆก็อัพไปเรื่อยมันก็จะมีนู่นมีนี่นะ มีอัพไปถึงเลเวลหกก็จะเป็น Bloodstone Bloodstone ก็จะเหมือนขวด ขวดสีแดงๆที่เพิ่มโอกาสได้ Legendary Card นะครับผม Power Stone ก็คือเพิ่มโอกาสได้การ์ดทองนะครับผมต้องอัพไปถึงเลเวลแปดเลยนะอ่าทีนี้เราก็ อ่าเราเลเวลสองแล้วเราก็เปิดการ์ดได้นะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าจริงผมเคยเปิดไปแล้วหนึ่งแพ็คนะครับผม เคยเปิดไปแล้วหนึ่งแพ็ค เราสามารถมาฟิลเตอร์ดูตรงแพ็คนี่ฮะตรง Edition ตรงนี้ได้นะ Edition Alpha Beta Promo Reward นะฮะ ก็ Gladius เนี่ย ก็คือ ตัวการ์ดที่เป็นแพ็คกิลนะอันนี้ก็ จะเห็นว่าทุกตัวเนี่ยจะมี skill Bloodlust เนี่ยทุกตัวเลยนะครับผม ซึ่งตัว Bloodlust เนี่ยก็คือ เวลามันฆ่าฆ่าฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมมันจะบวกหนึ่งทุกอย่างเลย ก็คือมันจะโตขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ต้องเป็นคน last shot นะ ต้องเป็นคนฆ่าถึงจะ ถึงจะบวกนะ เดี๋ยวผมไปเปิดเลยดีกว่านะ นี่ก็คือการ์ดที่ผมได้มา เห็นจะเห็นว่า status ต่อ mana ที่มันใช้เนี่ยก็ค่อนข้างโกงนะ แถมมี skill ตัว Bloodlust เนี่ยทำให้แบบว่าฆ่าแล้วก็จะได้บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะ ทุกครั้งที่ฆ่าแสดงว่าฆ่าตัวที่สองก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งไปอีกก็เป็นบวกสองบวกสองนะ ถ้ายืนระยะได้ยาวๆนี่ก็จะโตไปเรื่อยเลยนะ ก็วิธีซื้อเราก็อันดับแรกเราต้องดูก่อนนะว่าเรามี balance ของตัว Merit เนี่ย เท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมมี สองพันห้าร้อย แล้ว ก็คือเกิน สองพัน แล้วซื้อได้นะ ซื้อได้ซื้อได้ก็ไปที่ shop เลย shop อยู่ทางซ้ายบน อ่าก็คืออยู่ในกิลนะ อ่า คือซื้อตัวนี้ นี่ตัว Gladius Case เนี่ยแล้วก็กดซื้อเลยนะ ซื้อหนึ่งอันเนี่ยใช้ สองพัน ต่อแพ็คผมมี สองพันห้าร้อย ก็ซื้อได้นะ ซื้อเลย ซื้อมามันก็จะได้หนึ่งแพ็คเขาเขียนอยู่ว่าแต่ละแพ็คการ์ดเนี่ยครับจะ random การ์ดขึ้นมาการันตีนะอย่างน้อย rare นะหรือดีกว่านะ rare หนึ่งอันหรือดีกว่า พอได้แล้วเราก็ไปเปิดนะไปกด Open อ่าเห็นไหมเรามีตัวนี้หนึ่งอ่าแพ็คอื่นอ่าแพ็ค Dice ไม่มีนะ Ultimate ไม่มีนะ Essential Of เนี่ยก็ไม่มีนะ Beta ก็ไม่มีนะ จริงๆมันมีเยอะนะมี Alpha ด้วยนะ ออกออกแพ็ค Edition มาหลายแพ็คแล้วนะ เดี๋ยวแพ็คหน้าก็จะเป็น Chaos Knight นะอ่า Chaos Legion นะอ่า Chaos Legion นะ แต่ยังไม่ออกมาเดี๋ยวเขาออกมาขายประมาณ สิบแปด ตุลานะครับผมที่เขาประกาศ เปิดเลยเรา bye bye แล้วเราเปิดเลย เปิดก็จะ confirm ให้เปิด เราก็เปิดเลย มันก็จะออกมา ห้า ใบนะ อาจจะเป็นใบซ้ำก็ได้ไม่รู้นะครับวึบ อ่าตัวนี้มีแล้วก็ดีเลยเอาไปรวมวึบ ตัวนี้ก็มีแล้วเอาไปรวมวึบ อ่าตัวนี้ไม่เคยได้นะ วึบนี่ได้แล้วมาหนึ่งตัว ตัวนี้ได้แล้วมาฟึบอือหือ เกลือหรือเปล่านะเดี๋ยวผม capture ไว้ก่อน capture ไว้หน่อย ได้แค่นี้นะครับผม โอเคก็ได้ประมาณนี้นะ เราก็สามารถที่จะเอาการ์ดไปรวมได้นะ เอาไปรวมได้เนี่ยวิธีรวมการ์ดจริงเรากดนี้เลยก็ได้นะรวมก็ได้นะแต่เห็นว่าในการ์ดไหนที่เรามีซ้ำๆแล้วเนี่ย เราก็จะกดรวมได้เช่นใบเนี้ยมีสองใบแล้วเนี่ยมีสองใบแล้ว นี่เขาบอกว่าถ้ามีครบห้าใบนะรวมกันปุ๊บ status มันก็จะเพิ่มขึ้นอ่านี่คือได้เลือดเพิ่มขึ้นอ่าก็ยิ่งอึดขึ้นนะอย่างอื่นเหมือนเดิมนะ ถ้าไปถึง เลเวลสี่เนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเห็นไหมก็จะยิ่งมีโอกาสฆ่าได้เยอะขึ้นนะตัวนี้ อ่าส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะธาตุน้ำ รอบเข้าไปตีเนี่ยโจมตีแรงด้วยนะ ก็มีสองใบก็เอามารวมได้นะ ถ้าเกิดว่าต้องเปเลเวลสองเนี่ยใช้ห้าใบก็ยังไม่ได้ก็เรารวมไปก่อนก็ได้นะหรือจะไม่รวมก็ได้ จริงๆการ์ดกิลเนี่ยมันขายไม่ได้อยู่แล้วนะเนี่ยมันขายไม่ได้มันปล่อยเช่าไม่ได้ จริงเรารวมไปเลยก็ได้เพราะว่าเราจะไปปล่อยเช่ามันก็ไม่ได้นะ จะไปขายก็ไม่ได้อีกนะครับผม ก็คือเป็นติด ไอ ดี เราไป นะครับผมไม่รู้ว่าอนาคตจะมีการ ขายได้ปล่อยเช่าได้หรือเปล่านะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ที่ใบแรกที่ผมได้นะ ใบนี้อ่าธาตุแสง พลังโจมตีสองโอ้เร็วนะหก มันแรก็ใช้ห้าใบรวมกันก็จะเป็นเลเวลสองนะครับ ก็พอเลเวลสองปุ๊บได้เลือดเพิ่มขึ้นแค่นั้นนะอ่า skill Bloodlust ก็คือถ้าเกิดว่าฆ่า monster ได้นะครับบวกหนึ่ง all stat นะแต่เขาบอกว่าถ้าเป็นในกฎที่ speed reverse speed ย้อนกลับนะพอฆ่าได้ speed เราดันลบนะครับผมอ่านี่ก็ระวังเวลาใช้ไปต่อสู้ในกฎ reverse speed ก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ pack guild นะครับผมประมาณนี้ก็เพื่อนๆที่มีกิลก็อย่าลืมซื้อแล้วก็เปิดกันนะหรือจะรอก็ได้นะรอเยอะแล้วเปิดทีเดียวอ่าแต่ผมว่ามีก่อนใช้ก่อนได้สู้ก่อนเนี่ยก็จะค่อนข้างโกงกันนะครับผมตัวนี้มันก็จะคุ้มค่าที่เราจะใช้เหมือนกันเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปผมให้ดูนี้ก่อนดีกว่านะอ่าจริงๆการ์ดกิลมันก็มันก็โกงเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูสักการต่อสู้สักอันหนึ่งแล้วกันนะที่ผมใช้การ์ดกิลอันนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวนะอันนี้ผมลงการ์ดกิลไหมนะจำไม่ได้นะอ่านี่ผมลงการ์ดกิลนะลงการ์ดกิลอ่าลองดูลองดูมันก็ตัวนี้มันก็จริงๆเนี่ยต่อต่อให้มันยังไม่ติด Bloodlust มันจะ last shot ไม่ได้แต่จ่ายแค่ mana แค่นิดเดียวเนี่ยได้เลือดขนาดนี้ได้เกาะขนาดนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าก็ status มันก็โกงแล้วนะแสดงว่าเรามี pack guild ที่สามารถที่เราจะเปิดได้ซื้อได้เนี่ยผมว่าก็ซื้อดีกว่านะเพื่อที่จะเอามาลงในเวลาต่อสู้ตอน guild war อย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนได้เปรียบนะครับได้เปรียบคนที่ไม่ยังไม่มีแพ็คเพราะตอนช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่เพิ่งจะ launch ตัว pack guild ออกมาเนี่ยมันทำให้บางคนที่เพิ่งสร้างกิลเนี่ยเขาก็ยังสะสมตัว merit ไม่ได้นะครับผมมันก็ตัว Bloodlust เพิ่งทำงานตอนสุดท้ายแล้วนะครับแต่ก็ชนะแล้วประมาณนี้นะครับผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ